ท่านสจด้วยนะคะถ่ายรูปเสร็จที่เลยค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเทพธิดาประจำรถขบวน นะขอให้เทพธิดาไปประจำรถก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านประธานจะเดินไปที่ขบวนรถ นะจะไปเยี่ยมชมแล้วก็จะบันทึกภาพด้วย สำหรับเทพธิดาเทพบุตรที่อยู่ประจำรถริ้วขบวนต่างๆนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ นะครับให้ไปประจำรถขบวนของท่านเลยนะครับ นะตอนนี้นะครับ วิไลการอาชีพตากฟ้านะครับนะจัดนิทรรศการขบวนรถเศรษฐกิจพอเพียงเข้าสู่ณบริเวณวัดตากพระอารามครับ
ค่ะขออนุญาต
นะเทพธิดาเทพบุตรประจำรถนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประจำรถขบวน นะเรียนเชิญที่รถขบวนได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวทาง ท่านประธานในพิธีท่านจะเข้าไปประจำแต่ละรถขบวนนะครับนะจะไปบันทึกภาพนะจะไปชมขบวนรถนะของทุกๆขบวนเลยนะตอนนี้น้องๆนักศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพตากฟ้า นะประมาณ150ชีวิตนะครับร่วมกับขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะกำลังเข้าสู่ณบริเวณวัดตากฟ้าพระอารามหลวง ตามด้วยนะครับผู้ร่วมขบวนนะครับจากแขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่2ตากฟ้าอีกประมาณ40คน นะครับแขวงทางหลวงนครสวรรค์ที่2 ตากฟ้า
ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะขออนุญาตนางรำของเรานะคะถ่ายรูปกับ นางรำของมุกดาหารเลยนะคะ มาจากมุกดาหารเลยนะคะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ เขามาไกลและสวยงามมากๆเลยนะคะค่ะขอเรียนเชิญนางรำของเราเลยนะคะ ค่ะมาจากมุกดาหารมาดูงานแล้วก็เขาจะกลับ
นี่หน้าเข้ามาตักโคหน่อยไหมขอตักโคสามลาสิ อดมีพ่อนาคมาด้วยคนนี้นาค นะเขาวันโบสถ์เลยเป็นไงมาตักนะ โอ้สร้างความสนุกสนานนะครับให้กับขบวนสลักพัด
นางเธอแล้วคนรูปหล่อบ้านมอนผู้ไม่ใช่นางเป็น
9สิงห์บุรีช่วยขยับรถด้วยนะครับ นะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับตอนนี้ นะใกล้จะได้เวลาในการประกอบพิธีเพราะฉะนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยู่ณมณฑลแห่งนี้นะครับได้ประจำที่เจ้าคณะอำเภอตากฟ้าพร้อมด้วยคณะพระสงฆ์สามเณรนะครับพร้อมด้วยท่านประธานในพิธีท่าน รองชุติพรเสชังรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นะระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดระดับอำเภอก็ได้มาครบเป็นที่เรียบร้อยนะซึ่งต่อไปเราก็จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้เข้าประจำที่เลยนะครับ บัดนี้นะครับเวลาได้ฉายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีขอกราบเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับผม ครับ นะเทพธิดาที่อยู่บนรถโบกมือทักทายผู้คนหน่อยครับสวยงาม ครับ ดูมหาเดินยิ้มจังนะเทพธิดาโบกมือ
มหายอดค่ะขอประชาสัมพันธ์ นะคะเนื่องจากท่านประธานในพิธีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์จะเดินชมรถเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะนายก ทุกท่านองค์กรปกครองท้องถิ่นทุกท่านและส่วนราชการที่จัดรถขอเรียนเชิญที่รถบริเวณด้านโน้นเลยนะคะ จะได้เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ไปเลยนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
ตอนนี้ท่านประธาน
ต่อจากนั้นนะครับขอกราบเรียนเชิญประธานในพิธีประจำโรงเรียนในการรับฟังกล่าวรายงาน เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงนะครับและ ขอเรียนเชิญนะครับท่านสุภพติมรัตนนุกูลในอำเภอตากฟ้า นะครับได้กล่าวรายงานในการจัดประเพณีบุญสลากภัตและขอเรียนเชิญนะครับ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ ประธานสภาวัฒนธรรมพร้อมด้วยส่วนท้องถิ่นนะครับเรียนเชิญด้านหลังท่านนายอำเภอเรียนเชิญครับ
เรียน นางสาวพุทธิพรเสภาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ กับผมในนามของคณะกรรมการดำเนินงานจัดงานประเพณีบุญสลากภัตปีที่ 28 ประจำปี 2566 และประชาชนอำเภอตากฟ้า ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด งานประเพณีบุญสลากภัตและกราบขอพรหลวงพ่อตากฟ้าเป็นงานประเพณีของอำเภอตากฟ้าที่สืบทอดอย่างยาวนาน โดยมีความเป็นมาตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาล ซึ่งครั้งหนึ่งได้เกิดทุพภิกขภัย ชาวบ้านหาอาหารมาถวายพระได้ยากจึงทูลพระพุทธเจ้าว่า หาก พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต จึงเกิดมีประเพณีถวายอาหารแด่ภิกษุ โดยวิธีการจับสลาก ซึ่งงานบุญสลากภัตของอำเภอตากฟ้า จะจัดในวันที่ 15 วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปี ตรงกับวันวิสาขบูชา เริ่มจัดงานครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. 2538 โดยมีพระเทพปัญญาภรณ์รองเจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดตากฟ้า พระอารามหลวง ซึ่งพระเทพปัญญาภรณ์หรือเจ้าคุณเล็ก รองเจ้าคณะภาค 4 เจ้าอาวาสวัดตากฟ้าพระอารามหลวง เป็นผู้ริเริ่มฟื้นฟูเพื่ออนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม
เลยอีกหน่อยนึง รับพลังบารมี พระพิฆเนศ